อาจารย์เดอะแป๊ะสุน Official มาแล้วจ้ากับช่วงรายการเคล็ดไม่ลับ วันนี้เป็นไงวันนี้มาในธีมชุดจีนนะวันนี้ออกจีนๆหน่อยทำไมต้องจีนเพราะช่วงนี้จะถึงเทศกาลตรุษจีนแล้วเพราะนั้นเมนูช่วงนี้วันนี้นะครับก็อยากจะนำเสนอเกี่ยวกับเมนูตรุษจีนเนาะแต่ว่าถ้าจะให้ผมทำเกี่ยวกับต้มพะโล้หมูเห็ดเป็ดไก่ผมว่ามันธรรมดาเกินไปนะสำหรับแฟนๆรายการ เดอะแป๊ะสุน Official ผมนึกออกแล้วผมเห็นในโต๊ะจีนเนี่ยนะมันจะมีอยู่ทุกเมนูเลยของโต๊ะจีนนั่นก็คือฮ่อยจ๊อ เอ๊ะหรือเขาเรียกว่าหอยโจเอ๊ะหรือจะหอยจอหรือจะห้อย จะหอยมันอะไรกันแน่แต่ไม่ต้องไปสนใจมันหรอกแต่ก่อนที่จะดูฮ่อยจ๊อฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วยังถ้าพร้อมแล้วอาจารย์อินโดมา และนี่คือส่วนผสมทั้งหมดในการที่จะทำฮ่อยจ๊อในครั้งนี้เป็นยังไงเห็นส่วนผสมแล้วถอดใจแล้วสิจะบอกให้ฟังนะเห็นเครื่องเยอะแบบนี้นะง่ายดูแล้วมันเหมือนจะยากนะแต่มันทำง่ายเอาว่าอย่าใช้คำว่าง่ายเลยใช้คำว่าโคตรง่ายอ่ะขอให้รู้สัดส่วนว่าใส่อะไรเท่าไหร่มันก็จะออกมาได้อย่างอร่อยลงตัวเลยพูดถึงฮ่อยจ๊อนะครับทางร้านแป๊ะสุนเราไม่มีจำหน่ายนะครับแต่ว่าสูตรนี้นะครับมันน่าจะมี100 ปีแล้วนะเพราะว่าอากงผมเนี่ยสอนให้กับอาเตี่ยผมอาเตี่ยผมก็สอนให้กับผมอีกทีหนึ่งในสมัยโบราณเนี่ยนะครับมันจะไม่มีใครทำฮ่อยจ๊อขายหรอกเขาก็จะทำกินกันเองผมเคยไปเปิดดูกระทู้ในพันทิปนะครับเขาบอกว่าเขาซื้อฮ่อยจ๊อมาแล้วฮ่อยจ๊อรสชาติเปรี้ยวฮ่อยจ๊อรสชาติเปรี้ยวเนี่ยมันคืออะไรผมบอกได้อย่างนี้เลยนะครับ มันเสียครับเสียแน่นอนเพราะนั้นเอาไปทิ้งนะครับไม่ได้เอาไปกินเพราะว่าในฮ่อยจ๊อจะไม่มีคำว่าเปรี้ยวนะมันไม่ใช่แหนมนะมันไม่ใช่ไส้กรอกอีสานนะครับที่มันจะได้เปรี้ยวนะฮ่อยจ๊อมันต้องหวานหอมมันเนื้อโอ้ยพูดแล้วน้ำลายไหลไปทำกันดีกว่าส่วนผสมง่ายๆมีดังต่อไปนี้อันดับแรกก็ต้องมีปู นี่เป็นปูแกะนะหรือจะเป็นปูก้อนก็ได้นะครับปูตรงนี้เนี่ยประมาณ200 กรัมอันนี้คือหมูสับหมูสับนี่จะใช้ตรงส่วนไหนก็ได้นะครับจะใช้3ชั้นก็ได้ถ้าคุณใช้3ชั้นคุณก็ไม่ต้องมีมันแข็งสับก็ได้นะครับซื้อเป็น3ชั้นมาเลยตรงนี้นะครับมันแข็ง200 กรัมหมูสับ400 กรัมแล้วก็ยังมี แห้ว200 กรัมผมเคยได้ยินบางคนพูดนะว่าฮ่อยจ๊อบางเจ้าใส่แห้วเหมือนจะโกงลูกค้าที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับตามสูตรของเขาเนี่ยในฮ่อยจ๊อสมัยโบราณเนี่ยนะครับเขาใส่แห้วเพราะว่าเวลาที่เราทำฮ่อยจ๊อเนี่ยมันมีแต่เนื้อสัตว์ใช่ไหมพอเรามีแห้วเข้ามาเนี่ยเวลาเราเคี้ยวเนี่ยมันก็จะมีการอาการกุ๊บกับกุ๊บกับพอให้มันได้บันเทิงในการกินนะครับนอกนั้นก็ยังมีน้ำตาลทรายนะน้ำตาลทรายนะครับ 30 กรัม มีน้ำมันหอยประมาณ 50 กรัมซีอิ๊วขาวประมาณ 50 กรัมนะครับ มีไข่ 2 ลูก มีแป้งสาลีนะ ในที่นี้ใช้แป้งสาลีนะประมาณ 50 กรัม น้ำมันงากับเหล้าจีนนะครับ อันนี้ต้องใส่นะ มันจะได้อรรถรสความหอมเนี่ยใส่อย่างละสักประมาณสัก 10 กรัมก็พอนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีต้นหอมใช้ทั้งหัวมันแล้วก็ใช้ทั้งใบมันนะครับ ส่วนที่เห็นอยู่ทางด้านนี้ก็คือ 3 เกลอนะครับ ในคลิปที่แล้วใช้ 2 เกลอนะ คลิปนี้ 3 เกลอ เกลอที่ 3เขากลับมาแล้วนะครับ แต่วันนี้มีเกลอใหม่เพิ่มมาอีก 1 เกลอ นี่คือสูตรเคล็ดลับของฮ่อยจ๊อแป๊ะสุนนะครับ นี่เห็นกันชัดๆเลย มันคือชวนเจียวนะครับ คนจีนเขาจะเรียกว่าชวนเจียว คนไทยเขาจะเรียกว่าพริกหอม สรรพคุณของพริกหอมเนี่ยมันจะให้รสซ่าที่ปลายลิ้น มันจะมีเผ็ดนิดๆ มีความหอมหน่อยๆ ถ้าคุณไม่เคยใช้พริกหอมนี่นะ ลองเอาสัก 1 เม็ดเนี่ยนะครับ1 เม็ดเนี่ยนะ ลองแตะที่ปลายลิ้นนะครับ คุณจะรู้คำว่าลิ้นมันต่อ เป็นยังไง โอ้โห มันจะให้อารมณ์ซาบซ่านะครับ นี่คือสัดส่วนของมันทั้งหมด แต่เดี๋ยวอันดับแรกเราต้องตำ3เกลอบวกอีก1เกลอนี้ไปก่อนนะ แต่วันนี้ผมไม่ตำโชว์นะ ครั้งที่แล้วตำโชว์ไปแล้วมันฟินเกินไป เดี๋ยวเราจะตำให้เลย โอเคครับผมตำ3เกลอกับอีก1มิตรสหายเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับพริกไทยเนี่ยผมใส่ไปประมาณสัก1ช้อนนะครับสำหรับบางท่านที่ไม่ชอบเผ็ดก็อาจจะใส่ไม่ถึงก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นสัดส่วนที่บังคับอะไร แล้วก็ชวนเจียวหรือพริกหอมเนี่ยใส่ลงไปสักปลายช้อนก็พอเพราะว่าเขาจะมีรสชาติที่เผ็ดนิดๆแล้วก็ตอดลิ้นหน่อยๆโอเค เริ่มกันเลยนะครับอ้าวลืมบอกอีกหนึ่งอย่างไปที่ร้านนะของโชห่วยนะครับ ไปซื้อตอกนะครับ นี่ไปซื้อตอกนี้นะครับ ต้องมาแช่น้ำก่อนนะ แล้วก็แผ่นฟองเต้าหู้นะ อันนี้เราอยู่ในถุงก่อน เดี๋ยวมันโดนลมเดี๋ยวมันจะแข็ง โอเค อันดับแรกเราเอา3เกลอใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมเลยนะครับ แล้วก็หมู 400 กรัม ใส่ไปโลด มันแข็ง 200 กรัม ใส่ไปโลด แห้ว 200 กรัม ใส่ไปโลด ไข่ 2 ฟองนะครับสำหรับไข่มากเกินไปก็ไม่ดีนะ ประมาณ 2 ฟองนี่กำลังดีนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ น้ำตาลตรงนี้ 30 กรัม แป้งมัน 50 กรัม น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว เหล้าจีน เหล้าจีนนี่นะครับ มันจะมีกลิ่นของเหล้าหอมๆนะครับ อาหารจีนส่วนใหญ่จะใส่เหล้าจีนนะครับ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้เนี่ยน้ำมันงาเนี่ยนะครับ จะเป็นตัวที่ทำให้กลิ่นเนี่ยมันหอมยิ่งขึ้น มันจะได้อารมณ์ของอาหารจีนๆเลยนะครับ น้ำมันงาใส่ลงไป และทีนี้เราก็ทำการคลุกเคล้าเขาจนรู้สึกว่าเขาเหนียวนะครับ แป้งสาลีจะช่วยของเรื่องในการยึดเกาะเนื้อมันนะครับ เนื้อเขาก็จะมี texture มากขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้รู้สึกมันไม่ร่วนไม่แหลกจนเกินไป
ถ้าใส่เหล้าธรรมดาได้ไหมครับ
ใส่เหล้าธรรมดาเนี่ยเหล้าธรรมดากลิ่นมันเนี่ยครับมันจะแอลกอฮอล์มันจะฉุนนะครับแต่เหล้าจีนเนี่ยกลิ่นก็จะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับมันก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆทำให้เราได้อารมณ์นะครับเขาบอกแล้วอาหารจีนมันก็ต้องใส่เหล้าจีนจะไปใส่เหล้าวิสกี้มันก็เป็นหอยจ๊อฝรั่งนี่ไม่ได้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 เริ่มจะเหนียวตึงมือแล้วนะครับนี่พอเขาเริ่มเหนียวแล้วนะทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือต้นหอมกับ ปูกับต้นหอมเนี่ยนะครับเราใส่กันไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับแต่ขั้นตอนนี้นะครับเราจะไม่ได้นวดเขาแล้วนะเราแค่คลุกเขาเบาๆนะครับให้ปูเนี้ยมันอยู่กระจายไปทั่วผมจะบอกเคล็ดลับคุณผู้ชมนะผมเคยทำแบบไม่ใส่ปูนะเฮ้ยมันก็อร่อยนะเพราะมันจะมีกลิ่นของเหล้าจีนกลิ่นของน้ำมันงาที่จริงหอยจ๊อเนี่ยคำว่าห้อยเนี่ยหรือว่าหอยเนี่ยนะครับเขามาจากคำว่าปูนะครับส่วนจ้อก็มาจากคำว่าพุทราเพราะฉะนั้น อารมณ์มันจะเหมือนเป็นลูกเป็นเม็ดพุทรานะครับ แต่ว่าเขาเรียกหอยจ๊อเนี่ยก็คือเป็นเหมือนดั่งเป็นเม็ดพุทรานะครับโอเคทีนี้เราก็เสร็จแล้ว หลังจากเสร็จตรงนี้นะครับ เราก็นำเขานะครับ ไปไว้ในตู้เย็นสักประมาณ1ชั่วโมงเพื่อจะให้เขาเนี่ย แน่นขึ้นนะครับเพื่อเราตอนเราปั้นเราจะได้ง่ายๆโอเคเดี๋ยวเอาไปเข้าตู้เย็นสัก1ชั่วโมงและแล้วก็ครบ1ชั่วโมงแล้วในการเข้าตู้เย็นของเราสังเกตนะครับเนื้อเขาเนี่ยจะเริ่มรัดตัวกันมากขึ้นละถือว่าใช้ได้นะครับรอ1ชั่วโมงเล่นเอาฟ้ามืดกันเลยทีเดียวแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคในการที่จะทำภารกิจทำฮ่อยจ๊อครั้งนี้สำหรับขั้นตอนนี้นะต้องอาศัยความละเอียดอ่อนนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวเพราะว่าเราต้องห่อมันเพื่อจะไม่ให้แตกนะแต่เราไม่ได้ห่อขายเพราะนั้นสบายใจได้เราห่อยังไงก็ได้นะครับเดี๋ยวมันจะมีห่อด้วยกันตั้ง2แบบนะเดี๋ยวผมห่อให้ดูเรามาเริ่มกันเลยเราตัดมา2แผ่นนะครับเดี๋ยวเราจะห่อให้ดูทั้ง2แบบนะเราต้องมีการฉีดสเปรย์ฟอกกี้นะไม่ต้องฉีดเยอะนะครับฉีดพรมๆไปเพื่อให้เขาแผ่นเขาคลายตัวนะครับมันจะได้ห่อง่ายๆนะทีนี้เราก็ตักเอาส่วนผสมของเราวางไปเลยนะครับนี่เว้นข้างไว้นะ เห็นไหมเหลือข้างไว้นะครับแล้วเราก็จัดหมวดหมู่จัดระเบียบสังคมซะหน่อย ถ้าคนที่เขาจะทำขายนะครับเขาก็จะมีแม่พิมพ์นะเดี๋ยวนี้เขาจะมีแม่พิมพ์ก็จะทำได้ง่ายขึ้นเอาละทีนี้ห่อง่ายๆนะครับห่อแบบแรกเราพับข้างเขาขึ้นมานี่อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วเราก็ทบเขาขึ้นไปปึ๊บจังหวะนี้เราก็ ล้างเขาสักนิดหน่อยนะครับเอาละนี่1ชั้นแล้วนะครับ1ชั้นแล้วนะครับก็จัดระเบียบเขาให้มันสวยงามนะครับห่อก็ต้องแน่นพอสมควรนะครับแน่นมากเดี๋ยวก็จะแตกอันนี้2รอบอันนี้3รอบบางคนชอบที่จะทานแผ่นมันเพราะมันจะกรอบเพราะนั้นเราห่อเพิ่ม ไป หลายๆรอบก็ได้นี่เสร็จแล้วครับหอยจ้อ แบบที่1นะแบบไม่มีข้างนะครับเอาละทีนี้เดี๋ยวผมจะห่อให้ดูอีกแบบหนึ่งเอาละทีนี้ถ้าแบบนี้นะครับเราก็ม้วนเข้าไปเลย1รอบก่อนแล้วเราก็บีบข้างเข้ามาบีบข้างเข้ามานะครับบีบข้างเข้ามาเห็นไหมครับแล้วเราก็จัดระเบียบสังคมเหมือนเดิมแล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับ1รอบนะครับพยายามที่จะบีบเขาเข้ามาอันนี้เราจะแบบมีข้างนะนี่ไว้ข้างลากไซลากไซแบบลากไซนะครับ สูตรนี้เนี่ยสำหรับคนที่ชอบกรอบๆนี่นะครับเหลือข้างไว้ขั้นตอนต่อไป บางคนเขาจะเรียกว่าตอกนะครับแต่จริงๆแล้วชื่อทางวิชาการของเขาเนี่ยก็คือปอนะครับก็คือทำจากต้นปอนะครับเราใช้ปอเนี่ยนะครับมามัดหอยจ๊อบางคนก็อาจจะใช้เชือกก็ได้นะครับอันดับแรกนะต้องมัดตรงกลางก่อนนะครับเพื่อที่จะเป็นการแบ่งเขานะยกเขาขึ้นมาปึ๊บนะครับมัดเขาตรงกลางตรงกลางหรือยังตรงกลางแล้วเราก็ทำการมัดไม่ต้องแน่นมากนะครับพอตึงๆมือนะโอเคแค่นี้พอ เรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่องแต่แน่เห็นไหมครับในแบบที่2เหมือนเดิมนะนี่เราหาตรงกลางเขาขึ้นมาก่อนนะครับแล้วเราก็ มัดเข้าไปไม่ต้องแน่นมากนะครับพอตึงๆมือ เห็นไหมอันนี้จะไม่มีจุกนะครับเวลาที่ฟองเต้าหู้ทอดมันก็จะกรอบหุ้มอยู่ตรงนี้แต่นี้เราก็จะได้จุกไว้ทานเล่นด้วยเอาละเสร็จแล้วตาดาวต่อจากนี้ เราก็ต้องให้เขาซึ้งๆกันหน่อยเพราะว่าต้องเอาเขาไปเข้าซึ้งนะครับเพื่อที่จะได้เอาไปนึ่งโอเคพร้อมแล้วไปกันเลยน้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับเอาละทำการนึ่งหอยจ๊อนะครับเวลานะครับอันนี้มันแค่2เส้นนะอาจจะใช้เวลาสักประมาณ 5-6 นาทีก็พอละนะครับสำหรับที่จำนวนหอยจ๊อเยอะๆนะครับก็ดูเอานะอาจจะประมาณสัก10 นาทีเพื่อที่จะทำให้เนื้อข้างในเขาสุกนะครับแค่นั้นพอโอเคอีกสัก5 นาทีเรามาดูกัน ซึ้งหรือไม่ซึ้งซึ้งก็แล้วแต่เธอ
พอเถอะพ่อเพลงเก่าเก่า
โอ้ก็สมวัยเนาะจะให้ร้องประวานเกยตื้นได้ไงอายุขนาดนี้แล้วอ่ะ5 นาทีผ่านไปนึ่งนานเดี๋ยวมันจะเละจนเกินไปนะครับโอ้โหเนี่ย หอมมากๆเลยนะครับ บางคนนะครับเขาชอบที่จะทานแบบนี้เลยนะครับไม่ทอดนะเพราะว่ามันจะได้ความหอมของเครื่องนะครับเอาละครับถึงตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญสำคัญที่สุดเลย ปิดไฟครับ สำคัญนะครับใครบอกว่าการเปิดไฟปิดไฟไม่สำคัญเพราะว่ามันเป็นอันตรายอันตรายมากๆนะครับ ต่อจากนี้เรานำออกมาพักให้เขาหายร้อนแล้วเราก็มาทอดเขาได้เลย น้ำมันเริ่มแตกพรายแล้วเห็นไหมครับเราก็เอาหอยจ้อเราลงเลยนะครับเอาละเห็นไหม ใส่ไปทีเดียวหมดเลยประมาณ10 ลูกไม่ใช่ปัญหานะครับจุกใส่ไปด้วย อร่อยตรงจุกนี่แหละทีนี้เราก็ทำการค่อยๆเขี่ยเขานะครับเพื่อที่เขาจะได้โดนความร้อนกันอย่างทั่วถึงไฟไม่ต้องแรงมากนะครับเห็นเขาเป็นสีเหลืองทองอย่างนี้แล้วนะครับน้ำมันมาพร้อมแล้วดับไฟ แล้วเราก็ พักน้ำมันเขาไว้ โอ้โหนี่เสียงก๊อบกรับก๊อบกรับเลยนะครับพักเขาไว้สักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาจัดจานทานกัน เสร็จแล้ว ฮ่อยจ๊อพร้อมเสิร์ฟก็ในช่วงเทศกาลตรุษจีนนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่านได้ลองทำกันดูนะผมบอกแล้วทำง่ายไม่ยากเลยนะครับผมก็ทำแป๊บเนี่ยเห็นไหมก็เสร็จแล้วก็อยากให้ลองทำกันดูนะครับอันนี้สูตรเก่าสูตรเด็ดกว่าเป็น100 ปีเลยนะเอาละเดี๋ยวผมมาแหกให้ดูนะครับเอาเลือกมาสักหนึ่งลูกเอาละ มาดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงดูนะครับ เป็นไงครับนี่เนื้อในเป็นอย่างนี้เห็นไหม จะมีหมู หอมมากหอมมากๆเลยนะครับมีแห้วนะครับมีเนื้อปูแทรกอยู่ทุกอนูของฮ่อยจ๊อนะครับเต้าหู้ก็กรอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเอาละ10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10 ตาเห็นไม่เท่าลงมือกินกินแล้วนะ กลิ่นหอมของเครื่องเทศนะ กลิ่นชวนเจียวเนี่ยนะครับมันหอมมาเลยแตะจมูกเลยชวนเจียวนะมันจะหอมเครื่องเทศนะครับกลิ่นหอมอ่อนๆซ่าที่ปลายลิ้นก็อยากให้ทุกคนได้ลองทำทานกันดูนะครับก็ทำทานกันง่ายๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญอร่อยด้วยแล้วก็ที่สำคัญมันไม่แพงอย่างที่คุณคิดนะทั้งหมดเนี่ยใช้เงินไม่เท่าไหร่เองลองทำดูนะครับสำหรับวันนี้หิวและอยากกินน้ำลายไหลอายุวโนสุขังพลังลาละจ้า